ครับก็เรียนให้ทราบว่า วันนี้ผมได้รับทราบคำสั่ง ในการย้ายผมไปดำรงตำแหน่งผอ.กมพ.ที่กรุงเทพแล้ว แต่ แล้วผมก็ได้ทำหนังสือทำบันทึกนะครับขอ เวลาในการที่จะ ส่งมอบงาน นะครับในการที่จะส่งมอบทรัพย์สิน ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับคือมีระยะเวลา 30 วัน ตามระเบียบของกพ.นะครับ ในขณะเดียวกันก็ได้ยื่นหนังสือลาออกไปพร้อมกันนะครับโดยมีผล ในการลาออกวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะฮะ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามระเบียบนะครับว่าในการยื่นหนังสือลาออกเนี่ยก็ต้องยื่นล่วงหน้านะครับไม่น้อยกว่า 30 วัน ครับคือถ้ามีคำสั่งนะฮะให้ผมยังอยู่ปฏิบัติงาน ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 นะครับก็ผมก็สามารถที่จะยื่นหนังสือขอระงับการลาออกได้นะครับ สาเหตุที่ ผมต้องลาออกเนี่ยนะครับก็คงจะ ทราบกันมาอยู่แล้วว่า ในการที่ย้ายผมไปดำรงตำแหน่งในส่วนนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ ผมไม่สามารถจะทำได้นะครับเพราะด้วยเหตุผลหลายประการนะครับแล้วก็จะมีภารกิจส่วนตัวนะครับในเรื่องของการที่จะต้องดูแลบุพการีนะครับแล้วก็พื้นเพเป็นคนจังหวัดจันทบุรี แล้วผมก็ใกล้ที่จะเกษียณอายุอยู่แล้วนะครับก็มีความตั้งใจที่อยากจะ ทำงานรับใช้ พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในบ้านเกิดนะครับในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดหรือจังหวัดระยองนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผมมีความถนัดและผมก็อยู่เติบโตอยู่ที่นี่มาตลอดชั่วของระยะเวลาการรับราชการกว่า 30 ปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้ายผมไป อยู่ที่อื่นก็ผมก็รู้ จึงตัดสินใจลาออกนะครับเพราะว่าอยากจะเอาเวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตราชการที่เกษียณเนี่ยนะครับ ในการที่จะตั้งหลักปักฐานแล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณครับ ในระยะเวลา1 เดือนเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะสะสางใบรับรอง GAP ให้มากที่สุดแต่ก็คงไม่หมดแล้วครับเพราะว่ามันมีปริมาณมาก มากกว่า 80,000 ฉบับ นะครับใน1 เดือนเนี่ยก็พยายามที่จะ เอาลงนามแล้วก็ออกใบรับรอง GAP ให้กับพี่น้องชาวสวน โดยเฉพาะในส่วนของลำไยนะครับซึ่ง อยู่ในช่วงของการส่งออก แล้วจากนั้นก็จะเป็นทุเรียนกับมังคุดนะฮะผมจะเน้นใน3พืชหลักตรงนี้ก่อนนะฮะจากนี้ก็เริ่มทยอยที่จะ ออกใบ GAP รับรองรหัสใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นรายตำบลรายอำเภอ นะครับให้มากที่สุดนะครับก็ เป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากว่าปีนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรมีปัญหาเรื่องของใบ GAP เนี่ยอาจจะส่งผลต่อ การส่งออกผลไม้ของภาคตะวันออกได้ครับ เกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเราเป็นพื้นที่ส่งออกผลไม้หลัก3ชนิดก็คือทุเรียนมังคุดลำไยนะครับ ก็อยากจะฝากว่าการแข่งขัน ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็เน้นก็เรื่องของคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างทุเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะสามารถแข่งกับประเทศเพื่อนบ้าน นะแล้วจะยึดครองตลาดจีนไว้ได้เนี่ย ก็อยากให้มุ่งเน้นเรื่องของการทำคุณภาพของทุเรียน นะครับเพื่อให้สามารถแข่งขันได้จะต้องไม่มีทุเรียนอ่อนออกไป ในขณะเดียวกันอย่างพวกลำไยเนี่ยนะครับก็อยากเน้นเรื่องคุณภาพเช่นเดียวกันแล้วก็ศัตรูพืชนะครับ การที่เราจะส่งผลไม้ไปขายต่างประเทศเนี่ยนะครับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นคุณภาพเรื่องของสารพิษตกค้างหรือแมลงศัตรูพืชนะฮะจะต้องไม่มีนะครับก็ โดยหลักก็คือการทำให้ถูกต้องตามหลัก GAP นั่นเองครับ